สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า วันนี้เราจะเปิดไพ่กันในคลิปของไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อของไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะ มีคน มีคนอยากฝากไพ่มาบอกคุณน่ะ ว่าคิดฮอดแต่กอดไม่ได้ มา มาดูพลังงานของไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ ดูสิ ใครกันที่แบบ อยากจะส่งสารสื่อสารถึงคุณนะว่าคิดถึงแหละ วันนี้ใช้ไพ่ทาโร่เลยนะคะ ใช้ไพ่ทาโร่ตีความหมายจากหน้าไพ่กันเลย คิดฮอดแต่กอดบ่ได้คือใครคะ มาดูสิ คิดถึงคุณแหละ ก็ทำอะไรไม่ได้หรือเปล่า อยู่ห่างไกลมีในเรื่องของระยะทางหรืออะไรใดๆ มา ดูจากไพ่เลยค่ะ ใครกันคะที่คิดถึงคุณ จะไม่เปิดพลังงานคุณนะ จะเปิดพลังงาน ไพ่เล่าเรื่องจะเปิดพลังงานของคนที่ อยากสื่ออยากส่งถึงคุณเลยอะค่ะ มา มาดูกัน เป็นชาวธาตุอะไร น่าจะขึ้น ดูว่าไพ่ท่านจะขึ้นกี่ธาตุนะคะ มา มาดูกัน เป็นชาวธาตุอะไร เป็นชาวธาตุน้ำค่ะ คนคนนี้อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คุณหรือคนคนนี้ใครเด็กกว่ากันในด้านของอายุ Page of Cup อยากเริ่มต้นใหม่อะค่ะ อยากเริ่มใหม่อะ เริ่มใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ฝากไพ่มาบอกคุณด้วยนะ ว่าเริ่มใหม่ได้ไหม เรื่องระหว่างเราเริ่มใหม่ได้ไหม ขอโอกาสได้ไหม มาดูกันเลยค่ะ เนี่ยสายตาออดอ้อนมาก คุณดูแววตาสิ ออดอ้อนเย้ายวนมากเลยอะ เป็นชาวธาตุลมค่ะ โอ้ ตอนนี้เครียดนะเนี่ย คิดถึงคุณมากอะ ดิ่ง คิดเรื่องคุณทีไร คนคนนี้จะมีสภาวะแบบนี้เลย ดิ่ง ทำอะไรไม่ได้ สภาวะทิ้งตัว อยู่นิ่งๆ เงียบๆ เก็บตัว เป็นคนที่ในในด้านของทางกาย อาจจะไม่ ไม่ ไม่เป็นอะไร คือปกติ แต่ในด้านของทางใจป่วยมาก ป่วยในที่นี้เพราะความคิดถึงคุณนะคะ ความคิดถึงมันระดับ สิบ มันเจ็บที่สุดละ คิดถึงเพราะมันทำได้แค่คิดถึงใช่ไหม คิดถึงในที่นี้ก็คือต้องการแหละ ต้องการในที่นี้คืออะไรอะ ต้องการเจอคุณใช่ไหม พวกคุณน่าจะเป็นกรณีของคนที่ไม่ได้พูดคุยกันมานานแล้ว สิบเดือน สิบปี พลังงาน นานไปไหมหมอ อืม รักแท้ไม่มีในเรื่องของระยะทาง เอ่อ ระยะเวลานะคะ มา เป็นชาวธาตุดิน คนคนนี้พยายามกด เก็บ ข่ม ความรู้สึกที่มีต่อคุณไว้ขั้นรุนแรงเลยนะ คุณดูสิ จิกเนื้อตัวเองอะ ทั้งๆที่ใจอะ มันก็อยากจะ เหมือนพยายามลืมคุณ แต่มันทำไม่ได้ ก่อนที่จะส่งความคิดถึงถึงคุณนะ พยายาม พยายามบอกตัวเองแล้วว่าให้ลืมคุณ ลืมซะ คุณโชคดีแล้ว คุณเจอคนใหม่แล้วมั้ง คุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมั้ง อะไรอย่างเงี้ย มั้ง ใช้คำว่ามั้ง คือคำ คือ คือทิ้งท้าย ทิ้งท้ายแบบไม่แน่ใจก็คือว่าคาดหวังแหละ ว่าขอให้คุณอย่าเพิ่งมีใคร แอบหวังนิดๆอะว่าคุณยังไม่มีใคร ว่าคุณยังไม่เลือกใคร เพื่อที่ตัวเองจะได้มีโอกาส พลังงานเหมือนคนที่พยายามข่มความรู้สึกตัวเอง คนคนนี้ โอ้โห เจ็บปวดนะ เนี่ยคุณดูสิ กรีดตัวเองจนเป็นแผลขนาดเนี้ย เหมือนชอบทรมานตัวเองอะ ทั้งๆที่บางเรื่องมันก็คือเรื่องง่ายๆอะ แต่ชอบทำให้มันยาก คิดถึงคุณก็แค่โทรหาคุณถูกไหม มาหาคุณโทรหาคุณ ทักแชทหาคุณ ส่งสารสื่อสารนะคะ ให้คุณได้รู้ แต่คนคนนี้เลือกที่จะไม่ทำ เลือกที่จะทรมานตัวเอง แต่คิดถึงไหม คิดถึงแหละ คิดถึงมากเนี่ย ทรมานตัวเอง คุณดูสิ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดิน เป็นคนหน้านิ่ง เป็นคนที่ไม่หวานด้วย เอาจริง ทั้งๆที่ไพ่ใบแรกขึ้นธาตุน้ำ ธาตุน้ำนี่คือความรู้สึกที่มีกับคุณนะ แต่บุคลิกส่วนตัวคนคนเนี้ย ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนโรแมนติกอะ ไม่ใช่คนโรแมนติก ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่คนที่ไม่รักใครนะคะ แต่มันเป็น มันเป็นบุคลิกเฉพาะตัว บางคนก็มีความโรแมนติกไง แต่คนคนนี้ไม่โรแมนติกพลังงาน โอ้ เหงา เศร้า เนี่ย อยากกอดคุณมากเลย คุณดูไพ่สิ เวลาคิดถึงคุณ คนคนนี้เลือกที่จะอยู่เงียบๆ ตามลำพังกับตัวเอง บางทีก็ เปิดเพลงฟัง บางทีก็ เขาเรียกว่าอะไร ดูอะไรก็ได้นะ หรือ หรือหาสิ่งที่มันเป็นของ ของที่แบบต่างหน้าคุณอะมาดู ถ้าเป็นเคสของคนที่เคยมีอะไรให้กันในวันสำคัญน่ะ คนคนนี้ยังเก็บไว้นะคะ แล้วก็เอามาดู ในบางเคสนะ บางเคสก็อาจจะไม่มี มีแค่ภาพจำ อยู่กับตัวเองอะค่ะ ทำได้แค่อยู่กับตัวเอง คิดถึงคุณทีไรก็กอดตัวเอง กอดตัวเองไม่ได้ไปกอดใครนะ กอดตัวเอง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็จินตนาการว่า การที่กอดตัวเองตอนเนี้ย มันคือการกอดคุณ อะไรอย่างเงี้ย เหมือน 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 เหมือนสร้าง สร้างจินตนาการให้กับตัวเอง ใน ในเรื่องของคุณ แต่คนคนนี้จะทำแค่เวลาที่อยู่ อยู่ในเซฟโซนของตัวเองเท่านั้นนะคะ เท่านั้น เพราะว่าหมอดูแล้วไพ่ขึ้นแบบนี้น่าจะเป็นบุคลิกของคนที่ค่อนข้างจะรักษาฟอร์ม รักษาฟอร์มกลัวเสียหน้า ไม่ว่าคนคนนี้จะทำอาชีพอะไร ไม่ว่าคนคนนี้จะมีอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่สิ่งที่จะสื่อสารให้คนอื่นๆ คืออะไรที่มันจะเป็นจุดอ่อนจุดด้อยของตนเองอะ ในเรื่องของความรู้สึกนะ โดยเฉพาะที่มีกับคุณเนี่ย คนคนนี้จะเก็บ จะไม่แสดง จะไม่แสดงความหวั่นไหวที่มีต่อคุณให้คนภายนอกได้รู้เด็ดขาด ต้องคีปลุกขนาดนั้น มา มาดูกันสิ โอ้ คุณพระ หมอเชื่อว่าทุกท่านเห็นไพ่ใบนี้ไม่ต้องบรรยายก็น่าจะเข้าใจ คนคนนี้รักคุณนะคะ The Lovers นึกถึงโมเมนต์หวานๆน่ะ นึกถึงโมเมนต์ที่ได้จ้องตาคุณ นึกถึงโมเมนต์ที่ได้อยู่ใกล้ชิดคุณ นึกถึงโมเมนต์ที่มัน มันมีความสุขอะ ซึ่งมันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว ใช่ไหม หมอต้องถามว่าใช่ไหม คนคนนี้เป็นชาวราศีเมถุนได้นะเนี่ย หรือคุณเป็นชาวราศีเมถุน คนคนนี้รักคุณนะคะ The Lover สำหรับนี้มีแค่เราสองคน รักคุณอะ รักแบบไม่อยากรักใครแล้วด้วย โอ้โห โรแมนติกมาก โอ้ หมอว่าตอนนี้คนคนนี้คิดถึงคุณมากเลยเนี่ย ทั้งอยากกอด ทั้งอยากเจอหน้าคุณ ชัดเจน แต่พยายามข่มความรู้สึกเนี่ย จิกตัวเองไว้น่ะ อย่าทักนะ อย่าทักนะ อย่าส่งสารนะ อะไรเนี่ย อย่ากดโทรออกหาคุณนะ ไม่ได้ คิดถึงแค่ไหนก็ต้องกอดตัวเอง โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น มา ดูกันต่อค่ะ เลขเจ็ดมาสองใบ เอ๊ะ เอ๊ะ ขออภัยค่ะ เลขเจ็ดมาสองธาตุ คนคนนี้ Seven of Swords คนคนนี้กำลังหาวิธีนะ นักวางแผน นักวางแผนตัวดีเลยเนี่ย กำลังหาวิธีที่จะเข้าถึงตัวคุณอะ คือพยายามจะคิดวิธีที่มันดูแนบเนียน แบบใครก็จับไม่ได้ว่าไอ้ที่จริงเนี่ย ที่มันเกิดสถานการณ์แบบเนี้ย ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย จริงๆคนคนนี้อยากจะ อยากจะเจอคุณ แต่ต้องทำให้ดูเป็นความบังเอิญ ความบังเอิญที่ดูเหลือเชื่อ เพราะว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิต หรือว่าหน้าที่การงานคุณกับคนคนนี้อาจจะคนละเวกันเลย ไม่ ไม่ ไม่ได้เฉียดกันเลย ไม่ ไม่มีทางบรรจบด้วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นรูปแบบของการที่แบบว่า ไปทำงาน ไปเรื่องงานไปธุระ แต่บังเอิญบังเอิญไปเจอคุณณจุดจุดนั้นณที่ตรงนั้นนะคนคนนี้อยากอยากจะเซตเหตุการณ์อย่างนั้น แล้วก็มีการวางแผนด้วย Seven of Swords คือไพ่ของคนที่มีความเจ้าเล่ห์นักวางแผนตัวยงพลังงานนะคะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่แผนหนึ่งสองสามด้วย Seven of Swords อะค่ะ คุณเจอคนที่แบบ เลขเจ็ดมาสองธาตุอะเหมือน ตอนนี้คนคนนี้นิ่ง คุณก็นิ่ง คนคนนี้ก็นิ่งใช่ไหม ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ตัวเอง ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่ที่ที่พวกคุณนิ่งใส่กันน่ะ คนคนนี้แทบจะคิดถึงคุณทุกวันเลยนะ ดูจากไพ่เลขเจ็ดขึ้นถึงสองธาตุแทบจะทุกวันน่ะ ที่มันผ่านไปอะ ไม่มีวันไหนไม่คิดเรื่องคุณอะ ขึ้นอยู่กับว่าจะคิดมากคิดน้อยแค่นั้นเอง คิดในเรื่องของคุณอะ เอาไงดี ทำอย่างไรดี สร้างสถานการณ์อย่างไรดี สร้างกี่ครั้งแล้วมันก็ไม่บังเอิญเจอคุณสักทีไงก็ด้วยความที่สายงานพวกคุณมันต่างกันน่ะ มันไม่มีทางบรรจบอะ ยกเว้นพวกคุณบังเอิญไปเดินช้อปปิ้งในห้าง ที่เดียวกัน ซึ่งมันก็บังเอิญเกิน ห้างในประเทศไทยมีตั้งไม่รู้กี่ห้าง ก็บังเอิญไปเจอกันอีก จุดตรงนั้นเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ไปแมทกันพอดี นั่นน่ะ เป็นความบังเอิญที่เบื้องบนท่านจงใจ พลังงานนะคะ แต่คนคนนี้เคยนะ เคยเซตนะ เคยสร้างสถานการณ์ แต่ก็ไม่เจอคุณ แต่ก็ไม่เป็นอย่างที่คาด แต่ยังไม่ละความพยายามนะคะ Ten of Pentacles เอ๊ะ คนคนนี้น่าจะอายุมากกว่าคุณนะ อายุมากกว่าใช่ไหม ฐานะดีกว่าด้วย คนคนนี้ทำอะไรที่เกี่ยวกับ สายอาชีพทำได้หมดนะคะ แต่ดูจากไพ่แล้วน่าจะเด่นไปในด้านอุตสาหกรรมที่มันเป็นอลูมิเนียม เหล็ก อลูมิเนียม เหล็ก หรือโรงงาน อะไรที่มันมีเครื่องจักรอะ machine ใหญ่นิดนึง ทำ ทำโรงงานก็ได้นะ เอาจริง Ten of Pentacles โอ้ ฐานะดีนะเนี่ย ทำอสังหาหรือเปล่าเนี่ย เจ้าพ่อในหน้าธุรกิจที่ดิน ฐานะดีค่ะ หรือทำงานแบงก์ ผู้จัดการสำนักงานใหญ่ ผู้บริหาร โอ้ คุณเจอคนโปรไฟล์ดีนะเนี่ย คนโปรไฟล์ดีคนนี้ดูจากโปรไฟล์ อืม ยังไม่ตีความหมายดีกว่า <laughs> อันนี้เราดูแค่ความรู้สึกที่คนคนนี้มีกับคุณนะคะ มา มีครบอะค่ะ หน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิต แต่สิ่งที่ขาดคือคนที่ถูกใจ ซึ่งมันคือคุณไง Three of Wands งานขายก็ได้นะ ค้าขายเก่งเป็นนายหน้างานขายทุกรูปแบบเป็นเซลล์ทุกรูปแบบมีบริษัทอะไรอะขายตรงก็ได้ประมาณเนี้ยเพราะว่าไพ่การเงินขึ้นดีน่าจะเป็นเจ้าของเลยแหละดูแล้วไม่น่าเป็นลูกน้องนะคะพลังงานทิศทางแนวโน้มโอ้คุณเจอคนที่หัวดีอ่ะเก่งในเรื่องทำมาหากินไม่พอนะยังเก่งในเรื่องของการวางแผนในทุกเรื่องด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกถามว่าคนคนนี้เจ้าชู้ไหมไพ่ความเจ้าชู้ยังไม่ขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าคนคนนี้จะไม่เจ้าชู้นะคะคือบางทีเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคคลนั้นๆน่ะมันพูดยากนะมาละเป็นคน friendly ค่ะสามถ้วยคนคนนี้ชอบคุณมากเลยนะหมอว่าคนคนนี้รักคุณนะเนี่ย The Lover สามถ้วยคือคือคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าพวกคุณน่าจะมี story กันอะไม่ไม่น่าเป็นพลังงานของคนใหม่กิฟนะมันต้องเป็นพลังงานของคนที่รู้จักกันดีแล้วแล้วแล้วเคยเคยแล้วก็จบกันไปแล้วอะคือมันมีความผูกพันมันมีพลังงานทั้งทั้งภาพจำดีๆแล้วก็สิ่งปัจจุบันที่มันไม่เหมือนเดิมอะมันทำให้คนคนนี้หวนคิดอะคิดถึงเรื่องคุณเนี่ยคนคนนี้ดิ่งเลยเห็นไหมสิบดาบเนี่ยไม่ป่วยกายแต่ป่วยใจอะไม่ใช่พลังงานของคนใหม่กิฟนะคะเป็นพลังงานของคนที่คุณรู้จักแฟนเก่าคุณได้นะแฟนเก่าที่จบไปแล้วกับคุณอะจบไปนานอะแต่ก็ยังไม่ใช่ก็ยังแต่อยากเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเหมือนเหมือนเป็นพลังงานของคนที่รักคุณไพ่มันขึ้นรักคุณหนึ่งสองใบอะคนที่ฝากไพ่มาบอกว่าคิดถึงคุณมากรักคุณมากคิดฮอดคุณแต่กอดบ่ได้เนี่ยเป็นพลังงานคนเก่าค่ะหมอว่าเป็นคนเก่าอะคนเก่านี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยคนใหม่หมอให้แค่สิบเพราะว่าไพ่ใบแรกขึ้นเพจนะเพจก็คือเด็กเริ่มต้นใหม่ได้ฉะนั้นหมอตีให้แค่สิบเปอร์เซ็นต์แต่คนเก่าอะเก้าสิบเลย Six of Wands คนคนนี้ยังเชื่อนะคะยังเชื่อว่าเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ระหว่างพวกคุณอะมันยังไม่จบหรอกมันยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดเหมือนช่วงนี้พักเบรกเหมือนมีภาคต่อโอ้โหความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นคนคนนี้มี passion กับคุณสูงนะ Six of Wands เนี่ย คือ คือการพิชิตใจคุณเนี่ย มันคืออะไรที่แบบ มันเหมือนคนคนนี้วิ่ง วิ่งมาราธอนอะ วิ่งแข่งแล้วเข้าเส้นชัยที่หนึ่งอะ มัน มันเป็นอะไรที่ดูแบบว่ายาก ท้าทาย ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทนในการพิสูจน์ คือการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ไม่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะ ใน ใน ไม่ว่าจะเป็นกรณีคนเก่าคนใหม่นะ คนคนนี้รู้แหละว่ามันยาก มันเหนื่อย มันต้องทำอะไรให้คุณมีความเชื่อใจมากกว่าแต่ก่อนเป็นทวีคูณ แต่คนคนนี้จะไม่ยอมแพ้ เพราะคุณคือจุดหมาย เพราะคุณคือเป้าหมาย คนคนนี้ยังเชื่อว่าเรื่องระหว่างคุณ เรื่องระหว่างเราอะยังไม่จบ ใช้คำนี้นะคะ The Fool แต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้ก็ไม่เร่งรีบในเรื่องคุณนะ ก็สบายสบาย เหมือน เหมือนเป็นพลังงานของคนที่พอถึงช่วงจังหวะที่มันนึกถึงคุณก็ยอมรับแหละว่ามันดิ่ง ก็จะจม ก็จะปล่อยตัวเองอะให้อยู่กับความคิดที่มีแต่เรื่องคุณ แต่พอ พอมันแบบว่าพอมันถึงจุดจุดหนึ่งอะ คนคนนี้ก็จะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชื่นชอบ เป็นคนมีความอิสระในตัวสูงอะ ฉะนั้นพลังงานแบบนี้จะไม่ค่อยจมอยู่กับความทุกข์นาน อาจจะซึมเรื่องคุณแค่ไม่กี่วัน แต่หลังจากนั้นก็จะรีเซ็ตตัวเอง แต่เช่นเดียวกัน พอเวลานึกถึงคุณทีไร มันก็จะเป็นอีก คนคนนี้ก็จะเป็นในรูปแบบเดิมอีก แล้วก็จะกลับมาใช้ชีวิตในรูปแบบของการเป็น The Fool ในรูปแบบของการเป็นตัวตนของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง คือเหมือนเป็นคนแบบ ไม่ถึงกับสองบุคลิกอะ แต่จะดูเป็นคนที่ เอ่อ คือเรื่องอื่นไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นเรื่องคุณอะ มัน มันจะดูพฤติกรรมเปลี่ยนทันทีอะ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ต้องเป็นคนใกล้ตัว ต้องเป็นคนรอบข้างอะ ถึงจะสัมผัสได้ คนคนนี้เป็นคนที่รักตัวเองมากนะคะ เคยเชื่อ เคยคิดมาเสมอว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คือ คือคนคนนี้ไม่ศรัทธาในเรื่องรักแท้อะ แต่มารู้จักคุณเนี่ย คุณ คุณทำให้คนคนนี้เปลี่ยน mindset เปลี่ยนมุมมองในความรักอะ ว่ารักแท้มีจริง ตอนที่มารู้จักคุณนี่แหละ ตอนที่มาเจอคุณนี่แหละ คนคนนี้ไม่เคยเชื่อ แต่มาเจอคุณเนี่ย คนคนนี้เชื่อ แต่ในขณะเดียวกัน คนคนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนตัวเองนะ ก็ยังไม่เปลี่ยนตัวเองอะค่ะ ไม่มีใครเปลี่ยนคนคนนี้ได้ แต่คุณน่ะ เป็นคนที่ทำให้คนคนนี้เสียศูนย์เสียทรงได้ คุณ คุณนั่งอยู่ในใจคนคนนี้ ใจของคนคนนี้มีแต่คุณเต็มใบ หมอบอกเลย ถึงจะรักตัวเองแค่ไหน แต่ก็รักคุณมากกว่า เพียงแต่ว่าไม่ยอมรับ ตอนนี้ยังไม่ยอมรับ ยังไม่ยอมรับแหละว่ารักคุณ แต่เวลาคิดถึงคุณนี่ก็จะเป็นจะตายนะ เพราะไพ่ขึ้นสิบดาบ คือหน้าตาดู ดูไม่มี ดูไม่มีออร่าค่ะ จนคนรอบข้างสัมผัสได้ ดูออกแหละว่าเหงา แต่ก็พยายามทำตัวหลั่นล้าแบบ ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็คือเศร้าอะ แต่ก็ต้องกลบเกลื่อน ดูแล้ว ดูแล้วมันเป็นพลังงานของคนที่ต้องรับผลของการกระทำตัวเองนะ แต่ก็ยังไม่ยอมรับนะคะ มา เก้าถ้วย พยายาม คนคนนี้พยายาม พยายามทำตัวเหมือนคนไม่ทุกข์อะ มันคือสิ่งที่คนคนนี้อยากจะสื่อสารให้ทุกคนรู้นะ รวมทั้งคุณด้วย ถ้าคุณยังรู้ข่าวสารคนคนนี้ได้นะคะ คนคนนี้พยายามใช้ชีวิตแบบ แฮปปี้มีความสุขอะ ไปอยู่กับครอบครัวบ้าง ไปใช้ชีวิตแบบ อยากทำอะไรทำ อยากไปไหนไป อยากกินอะไร คือแบบใช้ชีวิตเปย์ตัวเองอะ เปย์ตัวเองเต็มที่ แต่ในใจก็แอบคิด แอบนึก แอบหวัง แอบคาดหวังก็ได้นะ ในเรื่องของคุณไว้เหมือนกัน แต่มันเป็นการแบบเก็บซ่อนนะคะ คือต้องทำอะ เพราะถ้าอยู่เฉยๆแล้วมันก็คิดถึงคุณไง ถ้าไม่ออกไปสังคมเลย ไม่ออกไปข้างนอกเลย ก็ยิ่งจะดู ดูแปลก จะดูให้ใครต่อใครจะอ่านภาษากายออก ในด้านของความรู้สึกที่มันมีกับคุณ ฉะนั้นคนคนนี้ต้องพยายาม ฟื้นตัวให้ได้เร็ว เวลาที่คิดถึงคุณนะ ถามว่าคิดถึงคุณมากไหม มากสิ ก็ยัง ก็ยังบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าคุณเนี่ย คุณอย่าคิดว่ามันจบ มันยังไม่จบ อะไรอย่างเงี้ย ยังคิดว่ามันสามารถจะมีภาคต่อได้ ยังคิดว่าเรื่องระหว่างคุณกับคนคนนี้ยังไปต่อได้ เลขสิบมาอีกละ พลังงานเลขสิบขึ้นถึงสามธาตุ คนคนนี้รู้นะคะ ว่า ว่าถ้าจะให้คุณกลับมา มันคงเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วคนคนนี้ต้องพยายามมาก แต่ แต่คนคนนี้ก็จะทำ จะทำ ทั้งๆที่ปกติคนคนนี้ไม่เคยจะยอมทำอะไรตามใจคนอื่นๆนะ ด้วยความที่เป็น The Fool อะ คนคนนี้จะทำอะไร จะเลือกที่จะทำอะไรก็ตามอะ จะต้องเป็นความพึงพอใจของตนเองเป็นหลัก แต่เรื่องคุณเนี่ยไม่ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ คือลองไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองคิดว่าตัวเองจะมีความสุขแล้วอะ เพื่อที่จะเอามาชดเชยในสิ่งที่ ในสิ่งที่คุณหายไปจากชีวิตอะ ซึ่งมันก็ชดเชยกันไม่ได้ มัน มันก็เป็นความสุขแค่ประเดี๋ยวประดาวอะ มัน มันไม่ใช่ความสุขที่แบบว่า มันรู้สึกอบอุ่นจริงๆอะ ซึ่งมัน มันหาได้แค่จากคุณอะ ยังมี passion กับคุณสูงนะเนี่ย คุณดูดิไฟลุกเลยเนี่ย ตัดคุณไม่ได้อะ ลืมคุณไม่ได้ เหมือนเถียงกับตัวเองอะค่ะ ย้อนแย้งเนาะ ดูแล้วเป็นพลังงานของคนที่ย้อนแย้งมาก พยายามทำตัวแบบว่าอยู่ได้ดีอะ ทั้งๆที่ในใจเนี่ยโคตรต้องการคุณอะ คือไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อคุณอะ แอบกลัวเหมือนกันนะ แอบกังวลเนี่ย ดูก้มหน้า ไพ่ก้มหน้า แอบกังวลว่า จะทำยังไงดี ในเรื่องของคุณ จะทำอย่างไรเพื่อให้คุณกลับมา จะทำอย่างไรเพื่อให้คุณหายโกรธ จะทำอย่างไรเพื่อให้คุณให้โอกาส จะทำอย่างไรเพื่อให้คุณให้อภัย พลังงานค่อนข้างเครียดนะคะ เจ็ดดาบสิบไม้เนี่ย หมอมองว่าเหนื่อยนะ คุณทำให้คนที่ไม่เคยแบบแพ้ทางใครอะ แพ้ทางคุณได้อะ เจ๋งไหมอะ อืม คนคนนี้โคตรหวงคุณเลยนะ หึง หมอว่าคนคนนี้หึงคุณมากนะ ถ้าช่วงนี้คุณ คุณมีคนเข้ามาจีบนะ หรือใคร ใครเปย ใครพูด หรือใครส่งสัญญาณอะไรใดๆอะ ว่าอยากจะจีบคุณ คนคนนี้ไม่โอเคอะ แต่ทำอะไรไม่ได้ต้องนิ่ง มันเหมือนไปเติมเชื้อไฟให้คนคนนี้ต้องรีบคิดอะไรใน ในด้านของ ของ ของการที่มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ในด้านของการที่มันจะ จะสื่อสารกับคุณ คือ คืออยู่นิ่งๆไม่ได้ละ ถ้าอยู่นิ่งอย่างเงี้ย ถ้าคุณเปิดใจเนี่ย มันก็จะไม่มีโอกาสอีกเลย หมายถึงว่าถ้าคุณเปิดใจกับคนใหม่ คนคนนี้ก็จะหมดโอกาส แต่ในขณะเดียวกัน ก็กลัว ก็กลัว ก็กลัวด้วยความที่ตัวเองเคยใช้ชีวิตแบบ ฉันเป็นผู้เลือกอะ ฉันเป็นคนกำหนดอะ The Fool อะ ใครมาบังคับไม่ได้นะ แต่ในเรื่องของคุณเนี่ย คนคนนี้ต้องทำตัวใหม่ ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ ต้อง ต้องเป็นคนที่ action อะ ไม่ใช่รอให้ ให้คุณมา action อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณไม่ทำอะไรอยู่ละ คนคนนี้หวงคุณ หวงคุณไม่อยากให้ใครมาจีบคุณ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะด้วยปัจจุบันสถานะมัน สถานะไม่มีกับคุณแล้วไง สถานะอะไรไม่มีกับคุณแล้ว จะไปหึงไปหวงคุณก็ทำไม่ได้ แต่ก็หวง พลังงานนะคะ มา ขออีกใบหนึ่ง แสดงว่าคุณมีคนจะมาจีบนะเนี่ย โอ้ หมอหยิบไพ่ขึ้นมาเลย คนคนนี้นะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยคือคนที่ดี แล้วก็มีคุณค่ามากคนหนึ่งเลย เท่าที่คนคนนี้เคยรู้จักความรักมา คุณคือคนดีคนคนหนึ่ง คุณคือสิ่งมีค่าที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตอะ ซึ่งก่อนหน้านั้นคนคนนี้อาจจะมองคุณมีค่าน้อยกว่านี้นะ แต่ตอนนี้คนคนนี้มองคุณมีค่าระดับสุด ฉะนั้นในเมื่อคนคนนี้รู้สึกว่าคุณคือคนที่มีค่า สิ่งเดียวที่คนคนนี้จะทำก็คือการที่ต้องแสดง การที่ต้องพยายาม การที่ต้องสื่อสาร การที่ต้องทำอะไรอะ เพื่อมัน มันเป็นการทำให้คุณเปิดใจ ทำให้คุณให้โอกาส ทำให้คุณยกโทษให้ ทำให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือต้องหาวิธีค่ะ ต้องแสดงออกอะไรสักอย่างแหละ ในด้านของ ของความสัมพันธ์ เพื่อให้คุณได้รู้ว่า ต้องการคุณนะ คุณคือคนที่ดีและมีค่า ฉะนั้นตัวคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณอยู่นิ่งๆเฉยๆ ทำมาหากินของคุณไปเลยค่ะ คนคนนี้จะใส่เต็ม จะจัดเต็มเอง เมื่อถึงเวลา ถามว่าเร็วไหม ไม่ ไพ่ธาตุดินเนี่ย อีกนาน อีกนาน พลังงาน ใจเย็นมาก ใจเย็นมาก ต่อให้คิดถึงคุณแค่ไหนก็กดอารมณ์ความรู้สึกตัวเองไว้ ยอมทำร้ายตัวเองอะ จิกเนื้อตัวเองไว้อะ ไม่ให้กด ไม่ให้แชทหาคุณอะ ทั้งๆที่คิดถึงคุณมากอะ ต้องการคุณมาก อยากให้คุณมาอยู่ข้างๆ อยากให้คุณอยู่ตรงนี้ อยากหันหน้ามาเมื่อไหร่ คุณก็อยู่ตรงนี้ตลอด ไม่ใช่ว่าหันหน้ามาไม่มีคุณแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละคือสิ่งที่คนคนนี้ต้องการ แต่ถ้าจะให้ take action เร็วๆ คนคนนี้ก็ไม่ทำ ค่อนข้างกังวล ค่อนข้างกังวล เหมือน เหมือนกับ เหมือนกับ มัน มันเป็นพลังงานของคนที่ ไม่ใช่พลังงานของเด็กอะ มันเป็นพลังงานของผู้ใหญ่อะ ใจเย็น ต้องใจเย็น แต่ถ้าทำก็คือชัดเจน ก็คือตึ้มทีเดียวแล้วแบบจบทุกอย่าง คนอื่นไม่มีสิทธิ์ในตัวคุณ อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คนคนนี้คิดนะ แต่มันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ หมอมองว่าคนคนนี้จะแอคชั่นนะ แต่ไม่ไวหรอกค่ะ เพราะว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดเนี่ย ไพ่ขึ้นธาตุดินขึ้นคิงเป็นใบปิด คนคนนี้ ค่อนข้างปักจิตปักใจแค่คุณ ต่อให้การแสดงออกภายนอกมันจะดูหลั่นล้าปาร์ตี้ ดูแบบเดทคนนั้นควงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เปล่าเลยมันคือการแสดง The Fool แสดงเก่งค่ะ นักแสดงใจอยู่ที่คุณ คุณเนี่ยได้หัวใจคนคนนี้ไปเต็มๆ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ คิดฮอดแต่กอดบ่ได้จริงๆ ก็ทรมานตัวเองต่อไป คุณก็ทำมาหากิน คุณก็เตรียมตัวค่ะ ทำสวยทำหล่อเพิ่มเลย เอ่อ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณก็ทำสวยเพิ่มเลยค่ะ คนคนนี้จะ take action เข้าหาคุณเองเมื่อถึงเวลา เพราะว่าคนคนนี้จะไม่ทำอะไรที่มันย้องแย้ง ไพ่ขึ้นคิงอ่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่โตแล้วอ่ะ มีวุฒิภาวะค่ะ ทำอะไรมันต้องจริงจังชัดเจน แล้วก็เป็นทางการ เข้าตามตอกออกตามประตู ขอบคุณทุกๆการกดติดตาม ไลค์แชร์ให้กับทุกคลิปของช่องเรานะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอกาญจน์เป็นอย่างยิ่งบุญรักษาทุกท่านพระคุ้มครองทุกคนพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ